เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิภาคเล็กๆ แต่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ หมู่มวลแมกไม้ และความหลากหลายทางวัฒนธรรม ด้วยความพิเศษนี้เองที่ทำให้ยุโรปพากันสนใจและอยากที่จะครอบครองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มจากปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เฟอร์ดินานด์ มัจเจแลน นักสำรวจชาวโปรตุเกสที่ทำงานให้กับสเปน ค้นพบหมู่เกาะฟิลิปปินส์ สเปนครอบครองฟิลิปปินส์ทั้งในด้านศาสนาและการค้า จนในที่สุดฟิลิปปินส์ก็ตกเป็นอาณานิคมของสเปนตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด อเมริกาได้ครอบครองฟิลิปปินส์ระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ฟิลิปปินส์ได้รับเอกราชครั้งที่สองในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ชาวดัตช์เข้ามาในปี หนึ่งพันหกร้อยสาม ทำให้ชาวดัตช์มีอิทธิพลเหนืออินโดนีเซียและปกครองอินโดนีเซียจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เวลา สิบนาฬิกาตอนเช้าของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อินโดนีเซียประกาศเอกราชโดยผู้นำสองคน คือซูการโนและฮัตตา อังกฤษเข้ามาปกครองมาเลเซียและสิงคโปร์เต็มรูปแบบอาณานิคม ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก มาเลเซียประกาศเอกราชในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะที่รัฐต่างๆ เช่นซาบาและซาราวัก เข้าร่วมสหพันธรัฐมาเลเซีย ในวันที่ เก้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า สิงคโปร์แยกออกเป็นอิสระและปกครองตนเอง และการเข้ามาของอังกฤษที่เข้ามาปกครองช่องแคบมาเลเซีย ทำให้บรูไนจำเป็นต้องยอมเสียสละดินแดนทั้งซาบาและซาราวัก บรูไนยอมเซ็นสัญญาอยู่ภายใต้ความอารักขาของอังกฤษ โดยอังกฤษจะดูแลในด้านการต่างประเทศและวางรากฐานการสาธารณูปโภคต่างๆ ของขวัญวันปีใหม่ในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คือการที่บรูไนเป็นอิสระจากอังกฤษอย่างสมบูรณ์ ยุคของจักรวรรดิอาณานิคมฝรั่งเศสที่เข้ามาปกครองกัมพูชาในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ครองเวียดนามในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด รวบรวมลาวในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม การที่ถูกข่มเหงและเอารัดเอาเปรียบจากชาติอาณานิคม ทำให้ลาว กัมพูชา และเวียดนาม เกิดกระบวนการต่อสู้เพื่อเอกราช ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เวียดนามเหนือประกาศเอกราช ต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ลาวและเวียดนามใต้ก็ได้รับเอกราชเช่นกัน กัมพูชาประกาศเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม จักรวรรดินิยมอังกฤษแผ่อิทธิพลมายังพม่าและปกครองพม่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด พม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษในวันที่ สี่ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด อินโดจีนเริ่มสั่นคลอนจากการรุกรานของอังกฤษและฝรั่งเศส ด้วยพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทย ในรัตนโกสินทร์ศกที่ หนึ่งร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีความเข้มแข็ง สามารถเจรจาต่อรองกับฝรั่งเศสได้ ในขณะที่ปืนใหญ่ในเรือรบของฝรั่งเศสที่มาจ่ออยู่ที่ปากอ่าวเจ้าพระยา พระองค์ตัดสินพระทัยที่จะยอมเซ็นสนธิสัญญามอบดินแดนให้กับฝรั่งเศส จนในที่สุดสยามสูญเสียดินแดนแคว้นกัมพูชาในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ยอมเสียดินแดนพระตะบอง เสียมราชและศรีโสพล เพื่อแลกกับเมืองตราดเกาะกงและด่านซ้าย เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงในพื้นที่เมืองหลวงพระบาง เวียงจันทร์และจำปาสักตะวันออก ในปีรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อทุกชาติในอาเซียนได้รับความเป็นอิสระและหมดยุคของการล่าอาณานิคมแล้ว สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน จากผู้ร่วมก่อตั้ง ห้า ประเทศในตอนแรกเริ่ม คือฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ และไทย จึงก่อกำเนิดสมาคมขึ้นเพื่อการร่วมมือกันทางการเมือง ความมั่นคง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ในภูมิภาค ภายใต้ร่มเงาของอาเซียน อาเซียนพร้อมแล้วที่จะมอบความผาสุกและความเจริญรุ่งเรืองแก่ประชาชน บนผืนแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ที่เราเรียกว่าอาเซียน